ความรักที่แสนละมุนและเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เราได้เห็นในละคร รักสุดท้าย My Safe Zone Series จะทำให้ใจเราเต้นแรงและอยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องราวของอลินและเจนนี้อย่างไร ในละครนี้จะเป็นการเผยแพร่ความรักของผู้หญิงสองคนที่มีอารมณ์และความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความละมุนและจริงใจ ซึ่งได้มีนางเอกสองคนที่มีความเป็นเสมือนและเป็นทีมงานที่ดีกันมากคือลีน่า ลลินา ชูเอ็ทและหมิว ณัชชา เตชมงคลาภิวัฒน์ที่มาพร้อมกันเป็นเพื่อนซี้และเป็นเพื่อนรักในละครนี้ ลีน่า ลลินาเล่าถึงคาแรคเตอร์ของตัวเองในละครว่าอลินเป็นช่างภาพสายแฟชั่นที่มีเป้าหมายชัดเจนและมั่นใจในตัวเองชีวิตของเธอดูเหมือนจะดีและมีความสุขทุกอย่างจนกระทั่งเธอรู้ว่าคนรักที่เธอคิดว่าจะแต่งงานกันกลับมีนอกใจทำให้มีจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอทำให้เธอมีความคิดและตัดสินใจเหมือนตัวเอง ทำให้เธอเข้าใจตัวละครและดึงเสน่ห์ของตัวละครออกมาได้อลินเป็นคนที่รักจริงๆและจะอยู่กับคนนั้นไปตลอดหมิว ณัชชาก็พูดถึงบทบาทของตัวเองในละครว่าเจนเป็นคนที่รักจริงๆและมั่นคงที่ยินยอมที่จะรอความรักซึ่งเป็นเชฟและเจ้าของร้านเชฟเทเบิลมีความอิสระและไม่อยู่ในกรอบภายนอกดูนิ่งแต่ภายในมีความเด็กและแงกับเพื่อนสนิทคืออลินที่เธอแอบรักทำให้เธอต้องเล่นดราม่าในละครนี้เพราะต้องมาจากความรู้สึกของตัวละครจริงๆและยังขอบคุณพี่ลีน่าที่เลือกเธอมาเป็นเพื่อนซี้และเป็นเพื่อนรักในละคร แม้ว่าเคมีของคู่นี้จะดีงามและพาใจเต้นแรงแต่เส้นทางความรักของอลินและเจนก็ไม่ได้ราบรื่นเพราะต้องเจอกับบททดสอบและความวุ่นวายจากตัวละครสำคัญอื่นๆที่จะเข้ามาเพิ่มสีสันและความเข้มข้นให้กับเรื่องราว รักสุดท้าย My Safe Zone Series จะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและเขินๆทุกตอนและอาจทำให้คุณตกหลุมรักใครบางคนอีกครั้งพร้อมกันเตรียมตัวพบกับความอบอุ่นปนความเขินในทุกตอนที่จะเริ่มตอนแรกในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนี้ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 หรือดูออนไลน์ที่ 3 plus แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันว่าความรักที่แสนละมุนและอบอุ่นนี้จะมีความสำเร็จและผลลัพธ์ที่ดีในละครหรือไม่ ความรักที่มีความเข้มข้นและความวุ่นวายจากตัวละครอื่นๆจะทำให้ความรักของอลินและเจนเป็นอย่างไร คุณคิดว่าความรักในละครนี้จะมีผลลัพธ์ที่ดีหรือไม่ มาฝากความคิดเห็นให้กับเราในการคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ